สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนางสาววทัญญาบุญนาคกรณีพ้นจากตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2565 โดยนางสาววทัญญาพร้อมด้วยนายฉายบุญนาคคู่สมรสรวมทั้งบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะแจ้งว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้น 536,032,740 บาทและมีหนี้สิน 126,439,294 บาทโดยแบ่งเป็นทรัพย์สินในส่วนของนางสาววทัญญา 240,075,840 บาทอันประกอบไปด้วยเงินสด 4,200,000 บาทเงินฝาก 2,071,816 บาทเงินลงทุน 7 รายการมูลค่ารวม 11,736,412 บาทส่วนใหญ่เป็นเงินลงทุนในกองทุนเปิดเงินให้กู้ยืม 45,362,249 บาทโดยระบุชื่อผู้กู้เป็นนายภัควันวงศ์โอภาสีน้องชายของนางสาววทัญญาที่ดิน4รายการมูลค่ารวม 32,077,500 บาทโดยอยู่ในพื้นที่บางกะปิ3โฉนดพื้นที่บึงกลุ่ม1โฉนดโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง4รายการมูลค่ารวม 111,206,460 บาทโดยรายการที่มีมูลค่าสูงสุดแจ้งว่าเป็นห้องชุดเพนท์เฮาส์แขวงคลองตันเหนือมูลค่า92ล้านบาทนอกนั้นเป็นห้องชุดทาวน์เฮาส์และบ้านเดี่ยวยานพาหนะ2รายการมูลค่ารวม 2,818,900 บาทโดยเป็นรถจักรยานยนต์1คันรถยนต์ Volkswagen 1คันสิทธิและสัมปทาน 10,173,084 บาทส่วนใหญ่เป็นสิทธิในกรมธรรม์ประกันภัยกองทุนผู้เคยเป็นสมาชิกรัฐสภาและที่น่าสนใจคือสิทธิในสมาชิกแปซิฟิกคลับซิตี้ที่ไม่มีการแจ้งมูลค่าและทรัพย์สินอื่นมูลค่า 20,429,372 บาทส่วนหนี้สินแจ้งว่าเป็นเงินกู้จากธนาคารและสถาบันการเงินอื่นประมาณ 45,149,407 บาททั้งนี้สำหรับทรัพย์สินอื่นที่น่าสนใจของนางสาววทัญญาและคู่สมรสอาทิกระเป๋าแบรนด์เนมชื่อดังรวม30รายการนาฬิกาหรูรวม11รายการทองคำรูปประพันธ์น้ำหนักรวม68บาทมูลค่า 1,347,760 บาททองคำแท่งน้ำหนักรวม31บาทสร้อยคอไข่มุกมูลค่า 860,000 บาทพระเครื่องหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน 18,150,000 บาทพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ 45,200,000 บาทพระเครื่องซุ้มกอ10ล้านบาทพระพุทธรูปอู่ทอง20ล้านบาทพระพุทธรูปปางลีลาสุโขทัย8ล้านบาทหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดช้างให้1ล้านบาทอย่างไรก็ตามนางสาววทัญญาแจ้งว่ามีรายได้ต่อปี 4,963,378 บาทส่วนใหญ่มาจากดอกเบี้ยเงินให้กู้ยืม 2,215,000 บาทเงินประจำตำแหน่ง 854,760 บาทนอกจากนั้นยังแจ้งว่าได้รับทรัพย์สินจากมารดา 505,000 บาทได้ทรัพย์สินจากคู่สมรส 353,000 บาทและยังมีรายได้จากการขายกองทุนอีก 29,137 บาท ทั้งนี้สำหรับนางสาววทัญญาปัจจุบันแจ้งว่าดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาบริษัทหลักทรัพย์ลิเบเรเตอร์จำกัด ขณะที่คู่สมรสดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหาร และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเนชั่นกรุ๊ปไทยแลนด์จำกัดมหาชน และรักษาการประธานกรรมการบริหารบริษัทอควาคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เมื่อเปรียบเทียบทรัพย์สินของนางสาววทัญญาและคู่สมรสเมื่อครั้งเข้ารับตำแหน่งสสเมื่อปี 2562 ที่แจ้งว่ามีทรัพย์สินรวม 511,334,424 บาท หนี้สิน 82,280,019 บาท เท่ากับว่านางสาววทัญญาและคู่สมรสมีทรัพย์สินเพิ่มประมาณ 24 ล้านบาท และหนี้สินเพิ่มอีก 44 ล้านบาทค่ะ ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็น ติดตามได้ใน Dailynews Today ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16 น.ทาง Dailynews Online
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website dailynews.co.th